ดูหาง เราเจอหางพี่โอเล่นะคะทุกคน ใช่ ได้หาง ยาว อันนี้ไม่ยาวไม่ยาวเท่าไหร่
ผมลั่น
ผมหลอน
ไอ้เรื่องขับรถไปโยนฟังเพลงเหรอ ตอนนั้นมัน
นะคะวันนี้ก็จะมี พี่เสียพี่เวียน้องเปเป้นะคะ
แผลความใส่ใจแล้วเหรอ เฮลเฮลเฮลชื่อ
สวัสดีนะคะพบกับเราในช่อง YouTube งามโชค Family นะคะวันนี้ คุณพ่อจะทำภารกิจอะไรคะ
ตะกล้องให้ตะกล้องตะกล้อง
คุณพ่อก็จะทำภารกิจอะไรวันนี้
เฮ้ยสุภเทพน่ะคนเขาอยากเห็นน่ะถ่ายไปเลยดิ
ซูเปอร์เทน
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
มันัไปเห็นยังมามันป้าแต่ใสเขาคือยังไม่เห็น
บ
หน้าเห็นตา
หน้าเห็นตา
เอฟซีอยากเห็น ว่าท่าน
FC อยากเจอซูเปอร์เทนนี่ค่ะซูเปอร์เทน
ตอนกระเด็นมาทางนี้บ่
เดินมาทางนี้แหละ
เปิดเบิ้งก่อน
เห็น
พี่เวีย
แต่กระจักกระจาย
นี่ไงพี่เวียยัง
อยู่ทางไหนเนี่ยเป๊ะ เปิดกล้องครับ
อันนี้อะไรเยอะ
อะไรลูก
ก็เหมือนนะ ดูดิ
ไหน
เหมือนงาเลยว่ะ
หนูพูดยังไงฮะ
ใช่ไหม
หนูรู้ไหม
แม่ว่าใช่ไหมเบียร์ก็ว่าเหมือนนะแม่
พ่อ
พ่อดูอ่ะเหมือนงาเลย
อะไร
นี่
เบียร์ว่าใช่ป่ะมันเหมือนนะเหมือนเลย
โอ้งานแล้วเนาะ
โอ้งานี่
ใช่ไหมเฮ้ย เบียร์เจอบอกแล้วว่า
โอ้พี่เวียเจอ
ก็ว่ามันโอ้เวียมามันห
พี่เวี
บอกแล้วว่า
มาเลยว่ะ
ยมาไอพี่เวียเป็นคนเก็บ
เบียร์คิดเลยว่าต้องเจอเบียร์เลยเดินมาดู
หมาเอาเวียมันมามันเห็นมันไม่ได้มืดมันมาท่าน
โอ้
โอ้โห
มืดก็ยังมาท่านได้หาก็ยังบอกว่ามาท่านได้หาอยู่
พูดไ
งานยังซ้ำนี่เนาะ
เบียร์มาแล้วอะไร
ม่แม่ดูตรงนี้แล้วเมื่อวาน
กะมันอยู่กับดินมันฝังอยู่
นั่นแหละ โอ้โห
โอ้พี่เวียจับ เขาอยากให้ซุปเปอร์เทนเห็นเด้
มันมามันก็เห็นเลยพี่น้อง
ซุปเปอร์เทนเป็นคนแนมเห็นเนาะไม่เป๊ะพวกเราดูอยู่เนาะเมื่อวานเนาะ
หากินมันเฮ้ยใส่เอา
เอาถ้าเทียบกับฝ่ามือพี่เวียนะลูก
คือเจ้าบ่ได้ โอ้ยเจ้าหาเนาะเจ้าเอาอย่างหาล่ะ
นี่ตรงปลายว่ะ
คอยแต่ว่าท่านได้หา
โอ้โหมา
ใหญ่เลย
ก็ไปโปรไอ้เลยเอามันเลยมาสั่นนี่เด้อตุลาจน
โอ้ ดูค่ะแม่พี่เวียเขาว่าเฮ้ยอะไรเขาว่าใช่งามไหมเขาว่า
เนาะ
ก็ยังไม่ได้หาดิล่ะ เขาเข้าแค่ไอ้ทางเนาะเขาไม่ได้ อย่าง
โอ้ลมแรงแท้
ลมเย็นมาก
เก่งกันตรง พูดอย่างตอนนี้จะตาย เดี๋ยว อัน พอท่านมดดอกเบิ่งแล้ว ยังมีอีกอยู่
ดูขนาดมาวันนี้ยังเจออีกเนาะ สงสัยชีกดันบุญนั่นว่านั่น
อันนี้ยังนี่
<laughs> โอ้พี่เวียเป็นคนเห็นนะคะทุกคน
ไม่ได้หามันยังไม่เห็นเลย
เออเดินมา
นี่เขาเรียกว่าถ้ามันไอของแบบนี้มันของทนติดมันเรียกเจ้าของ ถ้าอยากจะให้เห็นก็เห็นเลยคนมาหาทั้งวันก็ไม่เห็นหรอกครับ
ใช่
แฟนคลับก็ แฟนคลับที่แบบโทรมา <laughs> ได้ครับผมเดี๋ยวผมแบ่งปันนะครับคือตอนเนี้ย ผมยัง
ไม่คงขึ้นหิ้งอีกแล้ว
ไม่พร้อมเลยครับผมเอาขึ้นหิ้งไว้นะฮะส่วน ชิ้นนี้ชิ้นล่าสุดเนี่ยผมก็จะเอาไปขึ้นหิ้งอีกนะครับทุกชิ้น ผมขึ้นหิ้งหมดเลย ไม่ใช่หิ้งผมเป็นหิ้งโบราณตั้งแต่
อีกรอบ
สร้างบ้านห
โอ้ตั้งแต
ลังนี้มานะครับ
่ สมัยนานแล้ว
เป็นหิ้งนั่นเลยนะไม่ใช่หิ้งเล็กๆเหมือนหิ้งทั่วไปนะ เหมือนหิ้งแบบเด็กๆรุ่นเด็กๆรุ่นผมอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับเป็นหิ้งโบราณเลยครับผม <laughs> ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนะครับ ยังเหลือเหรอครับ คุณโอเล่ เขาเคลียร์นะเขาเคลียร์ออกให้นะ ไม่งั้นมันไม่ตกอยู่ตรงนี้หรอก
ใช่
เขาเคลียร์ดินเนี่ยเขาอยากให้อ่ะ
มาตอนที่แม่ดูวันนั้นอ่ะดินมันกองอยู่ตรงแถวแถวนู้นเนี่ย
คือ มันประมาณเนี้ยทุกคนคือเนี่ย
ดินเขากองไว้
ทำอย่างเงี้ย แล้วก็เอามือ
แต่เราไม่ได้ขุดหาไงเราก็แค่แบบดูด้วยสายตา
เป่าใส่ตัวเองนะทีนี้ มันก็ออกมานะ นี่เห็นไหมมาเรื่อยๆครับ
เออนั่น
มาเรื่อยๆครับ อันนี้น่ารักมากครับผม ควรค่าแต่แบบ เลี่ยมทองครับผมทุกคนเลี่ยมทองฝังเพชรไปเลย
โอ้โห
น่ารักครับผมสวยครับมาเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวเรา จะพาน้องๆมาหาอีกรอบหนึ่งนะต้องมาเคลียร์หาเดี๋ยวพาโอเล่ออกไปก่อนครับวันนี้ นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์หาเรื่อยๆโอเคครับ
ไป
อันนี้เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวค่อยมาหากันอีกที
ว่ากันอีกทีเนาะ
มันไม่ใช่ชิ้นเดียวหรอกครับ ชิ้นเล็กๆอ่ะแต่กระจายไปหมดอ่ะ คือเรายังมองไม่เห็นหรอกเขาไม่ให้เขามองไม่เห็นหรอกครับ หาเท่าไรก็หาไม่เจอ จัดนะจัดเลยจัดจน มันกับเอามีด สับลงไปเลยนะ
มาทางไว้อยู่
มันก็เอาขวานสับลงไปเลยมันเข้าไปเลยอ่ะ กลัวมีเศษติดอยู่นะ แต่นี่เราอ่ะ
นี่ก็เป็นไรเราค่อยมาหาวันหลัง
เดี๋ยวจะค่อยหาไอทีวันนี้มันกลัวเขารำคาญเนาะเวลานั้น
ใช่
เย็นดี
เย็นดีใช่ไหม
อันนี้บ้านร้อน
อยู่นี่เย็น
ผมจะ ถอด
พอขึ้นวะ
ครับผมจะขึ้นครับ
ผมก็ถอย
ถืออันนั้นไว้กันให้พ่อ
เนี่ยแถวที่มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย ฝังเลยนะเนี่ย
อืม
ตัวนี้ก็กำลังถอด
โซ่
พ่อถอดโซ่หรือปอก
ถอดปกครับ
ถอดปอก
หรือถอดตู้ยังไงล่ะครับ
<laughs>
ถอดปกสิครับ
ถอดปอกก่อนปอกขา
โอ้พี่น้อง ทุกประเทศมาจะได้มาเห็นของแขนเลยพี่น้องซ้ำแขนเนาะ เขาให้ทุกคนครับ เขาให้เห็นทุกคนเลย ไม่ได้เห็นแค่ครอบครัวของผมนะครับ เห็นทั่วโลกเลยครับผม โอ้แน่นอนอีกครับ โอเล่เนี่ยเขามี ทุกโหมดเลยนะครับทุกโหมดทุกฉากเลยนะครับ เขาได้ ถ่ายทอดให้เราเห็น หลายๆมุมของเขานะครับ แฟนคลับ หลายๆท่านหรือบางท่านอาจจะ คิดว่าผม ทำคอนเทนต์นะครับ คำว่าคอนเทนต์นั่นคือการถ่ายคลิป ถ้าเป็นการถ่ายคลิป อันนั้นใช่นะครับแต่ถ้าเป็นคอนเทนต์ที่ว่า ผมต้องการ ที่จะ สร้าง กระแส สร้างภาพนะฮะ เพื่อต้องการที่จะเอางาช้างผมต้องการเอางาช้างไปเพื่ออะไรครับผม ผม ยิ่งทะนุถนอมงาของช้างครับผม ถ้า ขนาดผมจะตัดตั้งหลายครั้งผมยังไม่กล้าตัดเลยผม
เสียดายงาเขา
เสียดายเพราะว่าผม
กว่าเขาจะยาวได้เนาะ
ก็ ไม่รู้กี่ปีอะหลายปีอะ ผมปล่อยให้เขายาวเนี่ยผมรักษางาเขาไว้ ไม่เคยหักไม่เคยแตกเลยครับเพิ่งมาเป็นช่วงตกมันครับตกมันปีที่แล้วก็ หักครับปีนี้ก็เยอะเลยครับ <laughs> นะ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ไม่ได้สร้างคอนเทนต์สร้างกระแสนะครับ โอเคเราจะ ขึ้นเลยนะครับ นะเดี๋ยวค่อยถอดครับ จะลองขึ้นทางขาเขาดูก่อน ยังได้อยู่ครับโอ้ เยี่ยมเยี่ยม ยึบ โอเคครับผมถอดขาหลัง
ถอดขาหลังพี่เสีย
ถือไว้
เชือกถอดเชือกเลย
ไม่ถอดเชือกตรงนั้นเลยลูก แตกกระจะกระจายก็ยังหาชิ้นส่วนยังไม่ครบ ไม่รู้แตกไปกี่ชิ้นนะเนาะ
เอาเลื่อยเอาอย่างตัดพี่น้องมันจะได้เสมอได้บ่แม่นหรอกครับผม
ไว้อย่างนั้นก่อนห่อไว้ออกดีกว่า
นะครับสู้ๆครับ เดี๋ยว เราจะลอง ถอดปลอกขาเดินนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะใส่สนับงาเดินดูก่อนนะครับ
ทีละขั้นตอนนะคะ
ครับผม
ให้เขาสบายตัวทีละอย่างทีละอย่าง อีกไม่นานเกินรอนะคะเดี๋ยวเราก็
เรารอให้เขา
จะปลด ทุกอย่างให้เขาสบายตัวนะคะ
อารมณ์ของเขาก่อนนะครับ
ต้องดูอารมณ์ดู
ปรับตัวเข้ากับ คนได้นะครับเข้ากับผู้คนได้ถอดคอครับ เอามือครับผม เอามาเลย อ้าว เราก็จะพาเขา เดินตามชุมชนนะทำกิจกรรมร่วมกับชาวบ้านนะ ก็ อย่างน้อยก็
ตีไปเรื่อยอาทิตย์หนึ่งเนาะ
จะได้ไปแห่งานนะครับ แต่ว่าไม่มีงานหรอกครับผม เผื่อมีเจ้าภาพเขา
งานเร่งด่วนบ่
ใจ ไม่คือเจ้าภาพเขาสนใจ อยากจะได้พายโอเล่ไปร่วมงานนะครับ เจ้าภาพฟังท่านโอ้แบบ ฉันอยากได้ตอนที่ งายาวนะไปแห่งานเขางาตัดมาโอ้ฉัน ไม่เอาแล้วฉันไปเอาช้างงายาวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน เป็นปกตินะอ่ะ
เอาให้พ่อลูกเอาให้พ่อ
คือ มันก็อยู่ที่ความพอใจนะครับของ
ตอนนี้เราถอด ปลอกขาด้านหน้าแล้วนะคะ ให้เขาเดินสบายๆแล้ว แต่เหลือแค่สนับงานะคะ เรา นี่นะคะ สบายเริ่มสบายตัวทีละอย่างทีละอย่างแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นวิถีชีวิตของ การเลี้ยงช้างมีรุ่นสู่รุ่นมาเรื่อยๆนะคะ จะเริ่มสบายทีละอย่างทีละอย่างนะ ถ้าพ่อเล่แบบว่า ใจดีเร็วๆแบบว่าจูนเข้ามาปกตินะ เป็นแบบ โหมดปกติของเขาเราก็ จะปลดทุกอย่างให้เขานะคะ ตอนนี้ก็ เหลือแค่ ตรง สนับงานะคะ ที่ยังต้องล็อกไว้อยู่นะคะ
ท่วมถนนเขาครับ <laughs> รถติดเลย ก็โบส้มเชิบหรอก เอาไม่ หมดน้ำมันไม่น้อยๆดอก จะไปน้ำมูลก็ยังไม่ได้ไปสักทีหรอก ก็ต้องรอดูเย็นเนี้ยไม่ใช่โอ้ยต้องรอดู ก็ต้องรอดูประมาณช่วง บ่ายๆครับ ถ้า ยังไงก็จะพาไปอาบน้ำมูล อะไรอื่นวะ ฮะ น้องๆตัวกอไก่ขอไข่อยู่อะ เห็นได้ยินเสียงเรียก พี่โอเล่พี่โอเล่ แถวนี้เขาเริ่มรู้จักเรามากขึ้นนะครับ แม้กระทั่งคนเก็บของเก่าขายนะครับเขาก็รู้ครับ รถขายตัวไอติมขายไส้กรอก ครับส่งน้ำคงน้ำแข็งครับรู้จักหมดเลยเคอรี่ยังรู้จักเราครับ เพราะว่า <laughs> เราเริ่มมีการกด subscribe เพิ่มขึ้น กดแชร์เพิ่มขึ้นครับผมขอบคุณแฟนคลับทุกท่านเลยนะครับผม กินแล้วบอ
กินอยู่กินอยู่ ดูปากเขานะ กินน้ำ
โอ้ อาบน้ำปลาไปก่อน
อาบน้ำอาบน้ำ
โอ้ เป็นครับ ร้องอุทานขึ้นมาเลยครับโอเล่อาบน้ำเพราะ4 เดือนไม่ได้อาบน้ำครับทุกคน เอาเลยเราจะให้เขาอาบน้ำประปาไปก่อนเด้อ
โอ้ฉี่ด้วย
จะได้ชื่นใจครับ
สีช้างเผือกยังติดอยู่
ฮะ
สีช้างเผือกอะ
อะไรนะ
สีที่ทาช้างเผือกยังติดอยู่เลย
วันนี้อาบเฉยๆนะครับยังไม่ได้ขัดนะฮะ เดี๋ยวจะดูว่าแค่อาบเฉยๆนี่จะรอขนาดไหนนะฮะ <laughs> ชื่นใจไหมชื่นใจไหม เออชื่นใจเอ้า ชื่นใจเลย ตาน้อยพาผมไปน้ำมูลหน่อยเด้อผมอยากไปน้ำมูล นะเขาเหมือนแบบ เขาคงจะคิดแหละผมก็แบบ ถ่ายทอดคำพูดแทนความรู้สึกของโอเล่ไงครับ
อาบน้ำครั้งแรกเลย ในรอบ4 เดือนที่ได้อาบแบบนี้นะคะ แต่ยังไม่ได้ขัดตัวนะ อาบแบบนี้ไปก่อน คลิปหน้าอาจจะได้ลงน้ำมูลนะคะทุกคน
พรุ่งนี้แหละ เย็นนี้แหละ เดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปแล้วกันเด้อ ไปลงน้ำมูลอาจจะไม่ได้ลงคนเดียวนะครับทุกคน
ลงคนเดียวไปก่อน <laughs> อย่าเพิ่งใจร้อน โอ้ดูขาที่ห้า
อะไรเนี่ย
สบายตัวเลยเนาะ
เย็นสดชื่น
เย็นสดชื่น
ลง เอานี่
ดีๆไม่ได้เพราะติด
เจ็บไป เจ็บ เออเจ็บ โอ้ล้างหน้าก่อนพี่น้องเอ้ย ล้างหน้าก่อน ล้างหน้าล้างตา
ดูอย่างนี้ เหมือนพระพิฆเนศเลยนะพี่เล่
เนี่ยถูขาบ่ ถูขาเอาถูขา โอ้ล้างหน้าล้างตาก็ยังดีพี่น้อง เนี่ยบนเนี่ยไอ้เบอร์ปืนเนี่ย กูลักกี บ้าบอล โอ้ งาจะขัดงาเองเลยบ่ โอ้พ่อขัดงาให้ผมหน่อย บอกขัดงาให้หน่อยตาน้อยขัดงาให้หน่อย
นอนอึงลึงคือพี่งามแท้
ขนาดเราที่จะมันเป็นบีเนาะ แม่ดงเรือคลื่นอยู่นะ เนี่ยไอเราเห็นมันโค้งๆอันที่ว่ามันไม่ยาวไงเนี่ยช้างงาโค้ง
งาเขางนไง
งามันเนาะ
งางน ก็ยังยาวอยู่เหมือนเดิมเลย เพียงแค่ตัดแต่งออก ให้ได้รูปลักษณ์ ไอ้มือเขาเคาะ งวงเขาเคาะดินด้วยนะ เจิมดินบ่ เจิมที่บ่พี่เล่ เจิมที่ให้บ่เออเจิมที่เนาะ
ที่ตัวเองเนาะที่ใหม่เนาะที่ใหม่
พี่เล่ว่ารีบได้บ้านเร็วๆเด้อบ่
<laughs>
โอ้ย เส้นค่อยๆลุกเส้นตึง โอ้คือตัวใหญ่แห้งแท้ <laughs> เจ้าอาบน้ำจังซี่แล้วเจ้าคือใหญ่แห้งแท้พี่เล่
ช่วยต้นไม้ได้น้ำเลยมันก็สดชื่นเนาะ มาอาบตรงนี้มันได้อย่างนี้นะครับผมน้ำมันจะไหลเข้าแปลงหญ้าครับผม เอามาชิด ข้างล่างครับ ชิดเลย ดึงสายไปชิดดึงสายไปอยู่นั่นแหละชิดตรงนั้นแหละ กว่าจะได้ไป ลงน้ำมูลก็ต้อง น่าจะ <laughs>